มา ป๋าตื่นเต้นว่ะ เขาจะชอบโชว์เราไหมวะ อ้าว ไม่ตอบ ปกติอยู่บ้านด่าทุกวัน ปะโทนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีคนมาดูเลยสักคนครับนี่ตบปากเลยนะฮะ Where's the audience นะครับ Where's the audience ก็คือผู้ฟังของเราหายไปไหนกันหมดนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับ the performer ก็คือผู้แสดง the stage ก็คือเวที the screen ก็คือหน้าจอ the venue ก็คือสถานที่จัดงานเนี่ยนะครับตอนนี้ทุกอย่างก็ค่อนข้างจะพร้อมกันแล้วเลยทีเดียวเนี่ยนะครับกับทอล์กโชว์ครั้งล่าสุดที่ผมจะจัดเนี่ยนะครับกับ Will Power พลังนักสู้ที่ Bangkok Tower หรือถ้าภาษาไทยคือกรุงเทพ Tower เนี่ยนะครับตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่นั่นเองครับถ้าใครนึกไม่ออกนะครับก็ขับผ่านพวกอาบอบนวดหลายๆอันแล้วเดี๋ยวเจอนั่นเองครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนนะครับเราจะจัดขึ้นนะครับ The event will take place นะครับก็ไม่ได้แปลว่าจะไปใช้สถานที่แต่ก็จะแปลว่าจะจัดขึ้นหรือจะเกิดขึ้นในวันที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับ The event will take place หรือจะใช้ will be held on the 17th of June นั่นเองนะครับซึ่งเป็น Saturday night นะครับคืนวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มก็คือ 1 o'clock ไม่ใช่นะครับนั่นมัน 1 o'clock มันบ่ายโมงไม่ใช่นะครับ 7 o'clock นะครับ 7 p.m. นะครับแต่แน่นอนครับถ้าขายหมดปุ๊บเนี่ยนะครับเราจัดรอบ 1 p.m. ต่อเลยครับดังนั้นรีบซื้อกันเยอะๆเนี่ยนะครับเพิ่งเปิดขายบัตรตอนนี้ก็ขายกันได้เยอะมากเลยทีเดียวเนี่ยนะครับอยากจะขึ้นเนี่ยนะครับเห็นเป็นความภูมิใจและเป็นเกียรติต่อวงตระกูลที่มันขึ้นมาว่า sold out พาดอยู่นะฮะ sold out ก็คือแน่นอนครับขายหมดพาดอยู่บนโปสเตอร์นั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับ Will Power ครั้งนี้มีหลายคนถามว่า What is it about นั่นมันเกี่ยวกับอะไรล่ะครับแหมก็คือตามชื่อนะครับ Willpower ก็คือพลังนักสู้ ผมจะมาเล่าเรื่องสนุกๆ เรื่องตลกๆนี่นะครับ เกี่ยวกับชีวิตของผม ตั้งแต่วันที่ผมเกิดขึ้นมาบนโลกนี้จนอายุ 45 เนี่ยว่าไปเจออะไรกันมาบ้างเนี่ยนะครับ ที่ต้องใช้พลังนักสู้ เพื่อที่จะก้าวข้าม และก็มาอยู่ถึงวันนี้ได้นั่นเองครับ รับรองครับว่านอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้วเนี่ยนะครับ จะได้ความรู้แล้วก็ข้อคิดแรงบันดาลใจที่จะไปสู้ชีวิตต่อไป เราจะได้เลิกพูดกันสักทีนะครับว่าฉันสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับ โชว์ครั้งนี้จะทำให้คุณรู้นะครับว่าคุณก็ต้องกลับไปสู้ชีวิตต่อ จนคุณชนะและประสบความสำเร็จนั่นเองครับ แล้วก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าคนที่จะมาเนี่ยนะครับก็จะต้องมาด้วยอะไรครับ 1 ก็คือ you have to come with an open mind. Open mind ก็คือมาด้วยแบบใจที่เปิดนะครับ2นะครับก็คือมาด้วยเขาเรียกว่า appreciation for Chris นะครับก็คือชอบนะฮะหรือรักหรือซาบซึ้งนะครับในตัวคริสกันบ้างนะครับหรือถ้าอาจจะยังไม่รู้จักนะครับโดนผัวลากเมียกระชากมาเนี่ยนะครับ ก็มาแล้วก็เปิดใจไม่ใช่มานั่งอย่างนี้นะครับ ซึ่งโชว์ครั้งนี้นะครับจะไม่เหมาะกับใครกันบ้างนะครับ 1. เด็กเล็กเด็กแดงที่คุณจะอยู่หน้าบ้านและกดเกมอยู่หน้าจอครับ2นะครับก็คือผู้ใหญ่บางท่าน พี่น้องบางคนเนี่ยนะครับที่อาจจะเป็นนักอนุรักษ์นิยมก็คือ conservative หรืออาจจะ sensitive เพราะว่าโชว์ครั้งนี้นะฮะจะเหมาะสำหรับคนที่สามารถรับฟังอะไรได้แบบหลากหลายนะครับ3เนี่ยนะครับก็คือไม่เหมาะกับวัยรุ่นที่เรียกร้องนะครับ freedom of speech อิสรภาพในการแสดงออกและ democracy ประชาธิปไตย แต่พอคนนั้นเลือกไม่เหมือนตัวเอง และพูดไม่เหมือนตัวเองคิด ก็แบนเขานั่นเองครับ 4. ไม่เหมาะกับคนที่ง่วงนอนหรือหิวข้าว นอนกันเยอะๆ กินข้าวกันมาให้อิ่มก่อนมาดูด้วยนะครับ 5. ไม่เหมาะกับคนเส้นลึกที่ไม่ยิ้มและหัวเราะให้กับอะไรเลยในชีวิต วิธีการเดินทางมาที่นี่นะครับไม่ยากเลยทีเดียวนะครับ นั่งรถมาสิครับผมเนี่ยนะฮะจะขี่ม้ามาทำไม นั่งรถมามีที่จอดรถนะครับ เพียบอยู่ในตึกนะครับ There's plenty of parking นั่นเองเนี่ยนะครับสองเนี่ยนะครับก็คือถ้าไม่ได้นั่งรถมาก็นะครับให้กิ๊กมาส่งให้แฟนมารับก็ได้ 3 ก็คืออะไรครับ นั่งนะครับ public transportation ก็คืออะไรครับก็คือจะเป็น MRT รถไฟใต้ดินเนี่ยนะครับมาลงที่สถานีเพชรบุรีเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อ motorbike taxi แว้นๆกันมา หรือจะเป็น air conditioned bus นะรถเมล์ปอ หรือจะเป็น open air bus ก็คือโหนรถเมล์มา หรือจะเป็น cab ไม่กดมิเตอร์ ไปเท่าไหร่คะ 300 ถุยนะครับผม แค่นี้ก็ประมาณ 70 บาทก็ถึงแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่ง auditorium แห่งนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ชั้น 1 ของตึก Bangkok Tower เนี่ยนะครับ ใครจอดรถมาก็กดลิฟต์ลงมาชั้น 1 แล้วก็เลี้ยวขวาเดินมาสุดทางข้างหลัง ก็จะเห็นห้องใหญ่โตมโหฬารครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็พร้อมหมดแล้วนะครับ ที่จะมาเล่าเรื่องสนุกๆให้กับทุกๆท่านฟังเนี่ยนะครับดังนั้นก็แค่รอวันและรอทุกท่านมานั่งกันอยู่ตรงนี้ และรับรองครับว่าเราจะมีโชว์ที่สนุกและก็ตลกแล้วก็ได้ข้อคิด แล้วก็ได้ความรู้ที่คุณจะพกกลับไป และทำให้คุณมี will power พลังนักสู้นั่นเองครับ วิธีการจองที่นั่ง Chris Talks Will Power ครั้งนี้ก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ อันดับที่ 1 ก็คือ inbox ผ่านเพจ Facebook อาจารย์ Chris Wright หรือไปที่ Line แอดนะครับ ไปที่ @chrisenglishschool แจ้งว่าจองที่นั่ง Chris Talks 2นะครับแอดมินจะส่งเลขที่บัญชีและที่นั่งให้เลือกจอง ส่งหลักฐานการชำระเงินพร้อมระบุที่นั่งชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ที่คุณอยากจะนั่งเนี่ยนะครับ แอดมินจะส่งตั๋วดิจิทัลให้แก่ผู้จองที่นั่ง และในงานรบกวนโชว์ตั๋วดิจิทัลพร้อมบัตรประชาชนด้วยนะครับ และหลังจากนั้นคุณก็จะได้มารับชมผมแบบตัวเป็นๆสดๆ บนเวทีเลยครับ แล้วพบกันในวันที่ 17 มิถุนายนตอนเวลา 1 ทุ่มที่ Bangkok Tower นะครับ กับ Chris Talks ตอน Willpower พลังนักสู้